वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำปี 2565 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธาจะมานำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกผู้คน ทุกชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ ต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร เพราะศรัทธาที่เรามีไม่ใช่ความงมงาย เพราะสติที่รู้ไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณา ถามว่าความเชื่อหลายๆคนอาจจะมีความแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่มหาเดวีบอกไว้ดีที่สุด เชื่ออย่างมีสติค่ะ สติที่ตั้งมั่น เชื่ออย่างมีเหตุผล แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ บางทีบางสิ่งบางอย่าง ดวงชะตามันก็เกี่ยวข้อง เก่งต้องบวกเฮง บางทีทำไมเรารู้สึกว่าเก่งทำถูกต้องทุกอย่างแต่ทำไมไม่สำเร็จ เพราะความเกี่ยวข้อง บางทีสิ่งลี้ลับ สิ่งเร้นลับ ก็ให้ความหมายแตกต่างอีกมากมาย เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎประจำปี 2565 ค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ มีเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ หรือคนที่รอคอยคนทางไกล คุณจะได้พบได้เจอค่ะ งานแม้จะเหนื่อย แม้จะมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หัวหน้างาน ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือให้โชคลาภให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี ตำแหน่งเป้าหมายจะประสบความสำเร็จ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด การล้มหมอนนอนเสื่อก็ขอให้ระมัดระวัง โชคจะมาจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ อะไรเก่าๆ ต้องเคลียร์ต้องจัดการ โชคจะมาจากทางไกล มาจากทางด้านต่างประเทศ เงินจากต่างประเทศ เงินโชค เงินลาภ เงินธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จ เงินมีเข้ามาไม่เหลือเก็บ ได้มาจ่ายไปเป็นเงินหมุนเวียน ก็คือมีเข้ามาได้เยอะก็จ่ายเยอะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง บางครั้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้อาจจะไม่เป็นดังใจ อาจจะต้องรอคอย จะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร มีข่าวการตั้งท้องเรื่องลูกเรื่องบุตรบริวาร จิตใจอารมณ์ฟุ้งซ่าน ห่วงลูกห่วงบุตร หากเป็นหญิงที่เกิดในราศีนี้ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีลูกมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกล คนที่รอคอยมานาน อาจจะได้พบเจอกันค่ะ สรุปสำหรับปี 2565 สำหรับชาวราศีกรกฎ เกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่าย มีเยอะจ่ายเยอะ โชคลาภจากทางไกล จากคนผิวสองสี จะมีเข้ามาไม่ขาดมือเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน ส่วนในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หากหญิงที่มีคู่ จะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีเกี่ยวกับลูกกับบุตรกับบริวาร ความรักก็ยังคงไปได้เรื่อยๆสำหรับคนที่มีคู่ อาจจะมีง้องแง้งกันบ้าง แต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน จะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ เกณฑ์การเดินทางปลอดภัยดี ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหา อาจจะได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ แต่ในเรื่องสุขภาพระมัดระวังการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยค่ะ สรุปก็คือครบแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎ หวังเป็นอย่างยิ่ง ปีใหม่โควิดจะห่างหายออกไป จะได้พบเจอกับความสุขความสำเร็จ เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยปี 2565 ค่ะ ขอบคุณค่ะ